ค่ะ เพื่อให้เข้าใจในบริบทแต่ละครอบครัวมากขึ้น และเตรียมพร้อมหากมีปัญหาในครอบครัวนั้นๆนะคะ ผู้เรียนจึงจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ศึกษาครอบครัว และสามารถนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ในการดูแลครอบครัวที่มีเด็กปฐมวัยได้ ดังนั้นในหัวข้อนี้เราจึงมาเรียนเรื่องเครื่องมือศึกษาครอบครัวกันค่ะ เครื่องมือชิ้นแรกนะคะ เรียกว่า วงจรชีวิตครอบครัว วงจรชีวิตครอบครัวคืออะไร ก็คือการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวที่ทำนายได้ และเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของแต่ละครอบครัว ความเชื่อถือ วัฒนธรรม และวิธีการดำรงชีวิตของสังคมนั้น โดยมีลักษณะที่สำคัญ สาม ประการก็คือ มีรูปแบบที่แน่นอน เกิดขึ้นเป็นระยะ และมีความเป็นสากล ซึ่งเราสามารถแบ่งระยะวงจรชีวิตครอบครัวได้เป็น แปด ระยะ ดังนี้ค่ะ ระยะที่หนึ่ง ระยะสร้างครอบครัวใหม่นะคะ เป็นระยะที่ปรับตัวให้เข้ากับบทบาทใหม่และคนใหม่ ในที่นี้อาจจะหมายถึงสามีหรือภรรยานะคะ พัฒนาความเป็นอิสระ สร้างความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาที่เหมาะสม ความผูกพันกันของครอบครัวใหม่และครอบครัวเดิม ถ้ามีมากเกินไปอย่างเช่น ครอบครัวใหม่ยังอยู่กับครอบครัวเดิมอยู่ เครือญาติอาจจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตคู่ของคู่สมรสมากเกินไป หรือถ้ามีความผูกพันกันน้อยเกินไประหว่างคู่สมรสใหม่กับครอบครัวเดิม ก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ ปัญหาที่เราพบได้ง่ายๆเลยก็คือ เอ่อ พ่อแม่ที่สูงอายุอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่ดีจากลูกหลาน หรือขาดความสัมพันธ์ไปนะคะ ในกรณีที่มีความผูกพันกันน้อยเกินไป ซึ่งตรงนี้หลานๆ เอ่อ ที่ขาดความสัมพันธ์กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ก็อาจจะไม่ได้รับประสบการณ์ที่ผ่านมาของ เอ่อ ญาติๆก็เป็นได้ค่ะ ระยะที่สอง ระยะครอบครัวมีบุตรเล็ก เป็นระยะตั้งแต่มีบุตรถึงบุตรอายุประมาณ สามสิบ เดือน ระยะนี้ครอบครัวต้องปรับตัวเพื่อรับบทบาทใหม่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ และรวมถึงคู่สมรสนั้นก็จะต้องรักษาความสัมพันธ์ของกันและกันไว้ด้วย ปรับความเข้าใจกัน ปรับความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเพื่อรับบุตรที่จะเกิดขึ้นใหม่ ระยะถัดมานะคะ เป็นระยะที่สามก็คือ ระยะที่มีบุตรก่อนวัยเรียน เป็นระยะครอบครัวที่มีบุตรอายุตั้งแต่สองขวบจนถึงหกปีนะคะ ระยะนี้จะเป็นการเตรียมสำหรับลูกและภรรยาคู่สามีภรรยาที่จะต้องแยกกันอยู่ อย่างเช่นเตรียมห้อง เตรียมพื้นที่ที่จะต้องแยกกันอยู่ แต่ในวัฒนธรรม เอ่อ ตะวันออกส่วนใหญ่อย่างเช่นประเทศของเราบางครอบครัวนะคะ ก็คือลูกจะอยู่กับพ่อกับแม่จนถึงวัยรุ่น ครอบครัวในลักษณะระยะนี้นะคะ สามีภรรยาก็ควรปรับตัวเพื่อให้มีความเป็นส่วนตัวของทั้งชีวิตคู่แล้วก็ทั้งของบุตรด้วย ระยะที่สี่นะคะ เป็นระยะบุตรวัยเรียน ระยะนี้นะคะ บุตรจะอยู่มีอายุอยู่ที่ หกถึงสิบสาม ปี ระยะนี้ครอบครัวจะสร้างกฎระเบียบใหม่ให้ลูก และลูกเนี่ยจะต้องเริ่มเข้าสังคม พ่อแม่มีหน้าที่มอบหมายงานให้ลูกรับผิดชอบ แล้วก็ลูกก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆกับสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนด้วย ระยะที่ห้า ระยะครอบครัวที่มีบุตรวัยรุ่นนะคะ ระยะครอบครัวนี้นะคะ บุตรจะมีอายุตั้งแต่ประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปี ครอบครัวนี้จะมีการขยายขอบเขตและความรับผิดชอบของลูกมากขึ้น ลูกจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม มีการพัฒนาเพื่อสร้างเอกลักษณ์ของตนเองให้มั่นคง มีความเป็นตัวของตัวเอง ลูกก็จะเริ่มออกจากห่างครอบครัว แล้วก็ไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับผู้อื่น คนที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าคู่สามีภรรยาก็ต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะเผชิญกับการแยกตัวของลูกค่ะ ระยะที่หก ระยะครอบครัวที่มีบุตรเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ระยะครอบครัวนี้นะคะ บุตรจะมีอายุมากกว่า สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ระยะนี้ลูกจะเริ่มแยกตัวออกจากครอบครัวไปสร้างครอบครัวใหม่ พ่อกับแม่ก็ต้องปรับตัวยอมรับในความเป็นผู้ใหญ่ของลูก ยอมรับการแต่งงาน การแยกออกไปมีครอบครัวของลูกๆ หรือการที่มีคนอื่นๆ คนสมาชิกใหม่เข้ามาอย่างเช่น ลูกเขย ลูกสะใภ้นะคะ ระยะครอบครัวนี้นะคะ พ่อกับแม่อาจจะรู้สึกว้าเหว่เป็นห่วงลูก ดังนั้นพ่อกับแม่ในระยะนี้จึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวเพื่อสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่ะ ระยะที่เจ็ด ระยะลูกแยกจากครอบครัว เป็นระยะที่พ่อแม่กำลังย่างเข้าสู่วัยกลางคน ระยะนี้ลูกเริ่มแยกออกจากครอบครัว อาจทำให้พ่อรู้สึก พ่อและแม่รู้สึกว้าเหว่และถูกทอดทิ้ง พ่อกับแม่นะคะจะต้องปรับตัวกับการหมดบทบาท ที่ ที่มีต่อลูก และมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสร้างความรู้สึกเป็นเพื่อนให้กันและกัน และเป็นที่พึ่งพาอาศัยกันในวัยชรานะคะ รวมทั้งจะต้องเตรียมตัวเผชิญกับ เอ่อ กับการเจ็บป่วย หรือการเสียชีวิตของเครือญาติที่สูงอายุ ระยะสุดท้าย ระยะคู่สมรสที่มี เอ่อ ที่สูงอายุนะคะ ระยะนี้คู่สมรสที่สูงอายุต้องปรับตัวต่อกัน และก็ต้องปรับตัวต่อสถานการณ์ที่ไม่มีงานทำ หรือเป็นภาวะของภาวะวัยเกษียณนั่นเอง จำเป็นที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์และมีบทบาทใหม่กับลูกหลานและคู่ชีวิตนะคะ ปรับตัวให้เข้ากับความเสื่อมโทรมของร่างกาย ปรับตัวให้เข้ากับการสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองที่ที่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพึ่งพาลูกหลานมากยิ่งขึ้น ปรับตัวกับการสูญเสียของชีวิตคู่ เพื่อนหรือสังคมที่ตัวเองคุ้นเคย นี่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นระยะทั้งแปดระยะของเอ่อระยะของครอบครัวนะคะ หรือเขาเรียกว่า Family Life Cycle นะคะ การที่เราทราบว่าสมาชิกของครอบครัวในที่เราดูแลอยู่เนี่ย อยู่ในระยะไหน อยู่ในวงจรชีวิตของครอบครัวที่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ จะช่วยให้มีการเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวในระยะต่างๆนั้นๆได้ค่ะ เครื่องมือถัดมานะคะ ก็คือแผนภูมิครอบครัว หรือ Family Tree หรือบางทีเราเรียกว่า Family Genogram นะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลของครอบครัวย้อนหลังไปประมาณ สาม ช่วงอายุคน โดยมีรายละเอียดเช่น มีเพศ อายุ วันเกิด วันตาย อาชีพ หรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆ ในช่วงชีวิตของคนคนนั้นนะคะ ประโยชน์ของแผนภูมิครอบครัว จะทำให้เราช่วยทราบถึงโครงสร้างของครอบครัวและข้อมูลพื้นฐานของครอบครัวนั้นๆ ช่วยให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาต่างๆ อย่างเช่น ปัญหาความเจ็บป่วยของสมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะโรคทางพันธุกรรม และทำให้เราได้ข้อมูลในอดีต ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาในปัจจุบัน ทำให้เข้าใจสถานการณ์และปัญหาของครอบครัวนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูวิธีการวาดแผนภูมิครอบครัวกันนะคะ ผู้เรียนนะคะจะต้องรู้จักสัญลักษณ์ต่างๆของครอบครัวก่อน เราถึงจะสามารถเขียนหรือวาดแผนภูมิครอบครัวออกมาได้ อันดับแรกนะคะ เพศชายจะแทนด้วยสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม เพศหญิงจะแทนด้วยสัญลักษณ์วงกลม ถ้ามีผู้เสียชีวิตก็จะมีกากบาทอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นผู้ป่วยหรือคนที่เราศึกษาอยู่ก็จะมีตัวอักษรชี้นะคะ ถ้าไม่ทราบเพศก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ ส่วนสัญลักษณ์อื่นๆ ผู้เรียนสามารถศึกษาได้ด้วยตัวของตัวของเราเองนะคะ สัญลักษณ์ที่สำคัญที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งงานจะเป็นสัญลักษณ์ที่มีเส้นลากขีดลงมาแล้วก็เชื่อมกันนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์หย่าร้างก็จะเป็นสัญลักษณ์มีเส้นสองเส้นขีดคาดระหว่างคู่แต่งงานค่ะ ทีนี้การวาดนะคะ อย่างน้อยเราต้องวาดครอบครัว ทั้งหมดอย่างน้อยก็คือ สาม ชั่วอายุคนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง ตรงนี้นะคะ ก็คือ สาม generation ใส่ชื่ออายุหรือวันเดือนปีเกิดของสมาชิกในทุกคนในครอบครัวนะคะ ใส่อายุถ้ามีคนไหนเสียชีวิตก็ให้แจ้งระบุสาเหตุการตายของสมาชิกในครอบครัวนั้นๆด้วย ถ้าเราไม่ทราบเราก็ไม่เขียนก็ได้นะคะ แล้วก็ระบุโรคหรือปัญหาความเจ็บป่วยหรือปัญหาอื่นๆที่สำคัญสำคัญลงไปในบุคคลที่เขามีปัญหานั้นๆ แล้วก็วาดวงล้อมนะคะ รอบสมาชิกที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ สมาชิกคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันก็จะมีทั้งหมด สอง คนนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เส้นสีส้มนะคะ ที่แสดงสัญลักษณ์ครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทราบความสัมพันธ์ของคนภายในครอบครัว ก็ให้เขียนลากเส้นลงไปด้วย อย่างเช่นเส้นสีเขียวที่อยู่ในตัวอย่าง เป็นสัญลักษณ์แสดงเส้นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคนในครอบครัวคือเขามีความสนิทสนมกัน จากนั้นให้เขียนบันทึกว่าใครเป็นคนบันทึก เขียนชื่อและวันที่ที่บันทึกด้วยนะคะ เพราะว่าแผนภูมิครอบครัวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โดยสรุปแล้วนะคะ แผนผังครอบครัวหรือแผนภูมิครอบครัวนะคะ เป็นเครื่องมือที่ทำให้เข้าใจระบบครอบครัวมากยิ่งขึ้น ใช้ในการดูแลครอบครัวนั้นๆ การเขียนแผนผังหรือการเขียนแผนภูมิครอบครัวจะทำให้ได้ประวัติที่ผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางชีวภาพ ข้อมูลทางจิตสังคม และข้อมูลทางครอบครัวได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถเข้าถึงเข้าใจชีวิต เข้าใจสภาพของครอบครัวนั้นๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อผู้เรียนนะคะ ได้เรียนทั้งสองเครื่องมือที่สำคัญของของการศึกษาครอบครัวแล้ว ทีนี้จะมาชวนผู้เรียนนะคะ ได้มาร่วมกันเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ระบบครอบครัวหรือ Family System Assessment นะคะ การวิเคราะห์ระบบครอบครัวคืออะไร ก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบ ความสัมพันธ์และบทบาทหน้าที่ของครอบครัว สมาชิกในครอบครัว ทำความเข้าใจเชิงลึก เพื่อหาปัญหาความต้องการและศักยภาพของครอบครัวนั้นๆ และนำไปสู่การวางแผนดูแลครอบครัวและการแก้ไขปัญหาในครอบครัวนั้นได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้ว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัว ระยะไหนนะคะ ที่เราได้เรียนมาแล้วก็คือ เอ่อ ระยะต่างๆของครอบครัวทั้งแปดระยะ เราต้องทราบก่อนว่าครอบครัวนี้อยู่ในครอบครัวระยะใด ครอบครัวระยะไหน ในระยะนั้นมีภารกิจหรือมีวิธีปฏิบัติยังไง ลักษณะของคนในครอบครัว ลักษณะของพ่อแม่ ลักษณะของลูกจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ข้อที่สอง ประเภทของครอบครัว มีใครอยู่ มีหรือ มีใครอยู่บ้าง ประเภทของครอบครัวก็อย่างเช่น ครอบครัวเดียว ครอบครัวขยาย สมาชิกในบ้านนั้นมี มีใครประกอบไปด้วยใครบ้าง จำนวนทั้งหมดกี่คน ผู้ชายกี่คน ผู้หญิงกี่คน เด็กกี่คน ผู้ใหญ่กี่คนนะคะ ข้อที่สาม ปกติอยู่กันอย่างไร และมีใครทำอะไรบ้าง ในข้อนี้มันก็จะแสดงถึงความสัมพันธ์ว่าใครมีหน้าที่อะไรบ้างในบ้าน อย่างเช่น คนนี้มีหน้าที่ทำกับข้าว คนนี้มีหน้าที่กวาดบ้าน คนนี้มีหน้าที่ ดูแลพ่อแม่ดูแลน้อง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่สี่ ใครเป็นผู้ตัดสินใจในบ้าน ข้อนี้ก็คือ เอ่อ อาจจะดูความอาวุโสสูงสุดของคนในบ้าน อย่างเช่น คุณพ่อมีอาวุโสสูงสุดในบ้าน เป็นผู้ตัดสินใจ ภายในบ้าน หรือบางครอบครัวอาจจะไม่ใช่คุณพ่อ อาจจะเป็นคุณแม่ หรืออาจจะเป็นคุณปู่ คุณตา คุณยาย เป็นต้นค่ะ ข้อที่ห้า ขอบเขตความเป็นส่วนตัวของสมาชิกในครอบครัวเป็นอย่างไร อย่างเช่น ครอบครัวหนึ่งมีลูก มีพ่อ มีแม่ มีขอบเขตความเป็นส่วนตัวหรือ หรือไม่ หรือคุณพ่อคุณแม่เข้าไปยุ่งใน พื้นที่ส่วนตัวของลูก ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนั้น ครอบครัวนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ แต่ถ้าเกิดครอบครัวไหนจัดการขอบเขตของสมาชิกแต่ละครอบครัวได้ดี ครอบครัวนั้นก็จะไม่มีปัญหานะคะ ข้อที่หก เมื่อเกิดปัญหาครอบครัวมีการปรับตัวอย่างไร ข้อนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวเมื่อเกิดปัญหาแล้ว แต่ละครอบครัวเขามีการแก้ไขปัญหาอย่างไร เขามีการคุยกันไหม หรือต่างคนต่างอยู่ เขาผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ยังไง ข้อที่เจ็ด รูปแบบการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาเป็นอย่างไร พอมีปัญหาแล้วรูปแบบ ในการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไร ใช้แบบเดิมหรือไม่ หรือมีการมีรูปแบบใหม่ๆในการแก้ปัญหา มีการช่วยเหลือกันในการแก้ปัญหา ข้อที่แปด ข้อสุดท้ายนะคะ มีใครในครอบครัวที่มีโอกาสเกิดปัญหาในอนาคตบ้าง ก็คือ เอ่อ ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าลักษณะแพะรับบาปนะคะ ถ้าเกิดพูดตามภาษา เอ่อ ทางวิชาการ เช่น ครอบครัวหนึ่งมีใครที่มีสิ่งของที่ผิด ผิดปกติไป หรือเกิดปัญหาในครอบครัว มี เอ่อ ใครทำแก้วแตกจานแตก ทุกคนในครอบครัวจะโทษคนนี้คนเดียว ลักษณะนี้เขาเรียกว่าแพะรับบาป เราจะต้องดูว่าคนในครอบครัวนี้ ในครอบครัวนี้มีลัก มีคนสมาชิกในครอบครัวที่มีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีแสดงว่าครอบครัวนี้น่าจะมีปัญหา เพราะว่ามันไม่ตรงไปตรงมา คือพอมีปัญหาแล้วจะโทษคนนี้คนเดียว ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนทำผิดก็ได้ ค่ะ สำหรับเครื่องมือที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ ก็คือเครื่องมือการศึกษาครอบครัว และการวิเคราะห์ระบบครอบครัวนะคะ ทำให้เราสามารถมองเห็นภาพรวมและรายละเอียดต่างๆ ในครอบครัวนั้นๆได้ เมื่อเราพบเจอปัญหานะคะ เราก็จะสามารถวิเคราะห์ปัญหา และนำไปสู่การประสานงานส่งต่อกับทีมผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่น ทีมหมอเวชศาสตร์ครอบครัว ทีมผู้นำองค์กรชุมชนนะคะ หรือเอ่อองค์กรและหน่วยงานหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนการแก้ไขปัญหาให้กับครอบครัวนั้นๆต่อไปได้ค่ะ